ถ้าคุณ บอกว่า คุณไม่ชอบนายกคนนี้ อยากให้ นายกคนนี้ลาออก นะให้ลาออกไปซะบริหารประเทศล้มเหลวเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยในกระบวนการของประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย สองพัน ห้าร้อยหกสิบ มันก็มีบทบัญญัติอยู่แล้วนายกรัฐมนตรีนี่คือตาย ลาออกเอง เอ่อมี บริหารประเทศล้มเหลวอย่างไร นะ มีหลักฐาน มีหลักฐานชัดแจ้งว่าบริหารประเทศล้มเหลว ถ้าบริหารประเทศต่อไปก็ยิ่งจะทำให้เกิดความเสียหาย ต่อประเทศชาติต่อประชาชน อย่างร้ายแรง ถ้าคุณมี เอ่อมีข้อพิสูจน์ มีหลักฐานนี่นะ สามารถพิสูจน์ได้อย่างนี้จริง แน่นอน ตามกระบวนการรัฐสภาเนี่ยนายกต้องลาออกอยู่แล้วล่ะอยู่ไม่ได้ แต่อยู่ดีๆ คุณไปไล่นายกบอกให้ลาออกลาออกลาออกบริหารประเทศล้มเหลว แต่คุณไม่มี การพิสูจน์ว่าล้มเหลวอย่างไร เช่น คุณบอกว่า เอ่อไม่สามารถจะ ไม่สามารถจะสั่งซื้อวัคซีน ป้องกัน โรคระบาดโควิดได้ การสั่ง วัคซีนป้องกันโควิด ล่าช้า ผมถามว่าตอนนี้ มีประเทศไทยประเทศเดียวหรือ ที่ถูกโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยว่าไอ้วัคซีนเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้อง ต้องใช้กันทั่วโลก โรคระบาดนี่เป็นโรคระบาดกันทั่วโลก ไม่ใช่ระบาดเฉพาะในเมืองไทย มันเป็นเรื่องที่ใช้ common sense นะใช้ common sense เนี่ยใช้สมองเนี่ย ถ้าคุณไม่หูหนวกตาบอดหรือว่าสมองทึบ นะหรือเป็นซอมบี้ถูกล้างสมองเนี่ย คุณก็ย่อมรู้อยู่แล้ว ว่าประการที่หนึ่ง ไอ้โรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดมันระบาดกันทั่วโลก ทั่วโลกไม่มีประเทศไหนที่อยู่ในข่ายได้รับการยกเว้นว่าไม่มีโควิด สิบเก้า ระบาด นะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ประเทศมหาอำนาจนะ ที่คุณเนี่ยบูชาเหมือนเตะเอาส้นตีนไว้ทูลเหนือหัว อย่างไอ้ปิยบุตรเนี่ย จำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนคนตาย จำนวนการระบาดต่อวันมันมากมาย มหาศาลถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะมากกว่าประเทศไทยเยอะแยะ และแบบนี้ ประธานาธิบดีเขาเนี่ยนายกรัฐมนตรีเขาไม่ต้องลาออกให้หมดนะ นะเปรียบเทียบยิงเปรียบเทียบประเทศไทย <coughs> จำนวนคนติดเชื้อจำนวน คนที่ถูกระบาดนะจำนวนคนตายเนี่ยน้อยกว่าประเทศอื่นเยอะแยะ นี่นะคือประการที่หนึ่งแล้วคุณบอกว่า บริหารการป้องกันล้มเหลว ถ้าประเทศไทยล้มเหลวแล้วประเทศอื่นไม่ล้มเหลวหนักเข้าไปใหญ่เตียเสด็จเตียคุณไอ้ประธานาธิบดีฝรั่งเศสอังกฤษ นะอาสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะไปยิ่งเลวระยำหมากว่าเลย ประการที่สอง วัคซีนคุณก็รู้อยู่แล้ว ว่ามันเป็น มันเป็นอำนาจของผู้ขาย ผู้ขายนี่หรือผู้ผลิตวัคซีนนี่เป็นผู้กำหนดเงื่อนไข <coughs> จะขายให้ใคร <coughs> ก็ได้ราคาเท่าไหร่ก็ได้มันเป็นอำนาจเขา เราต้องง้อเขา แล้วจะไปบีบบังคับให้ให้เขาสั่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวโน้นเนี่ยได้ยังไง <coughs> ใช้สมองใช้สมอง อย่าใช้ไอ้ไอ้ไอ้อารมณ์อย่าใช้ไอ้ข้อมูลข่าวสาร อย่าใช้ไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่มันเป็นข้อมูลที่ถูกยัดเยียดเข้ามานะต้องเปิดหูเปิดตาเปิดสมองถ้าคุณคิดว่า คุณเป็นประชาชนคุณมีสมอง คุณคิดได้เลย แต่ทุกวันนี้ ก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องของการถูก ใส่ข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนมาแล้วคุณก็มาร้องแรงให้เขาเชื่อ และยิ่งครูอาจารย์เนี่ยนะ พวกครูอาจารย์ นะ อ้างว่าเป็นศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรเนี่ย สมองเนี่ย ใช้วิจารณญาณคิดได้ไหมว่าเหตุผลสองประการเนี่ยมันถูกหรือผิด ที่คุณบอกบริหารโรคโควิด สิบเก้าล้มเหลวเนี่ย เหตุผลสองประการเนี่ย คุณเก็ตไหมเก็ตไหม ถ้าสมองไม่ทึบปัญญาไม่ถอยจริงมันต้องรู้อยู่แล้วว่า มันเป็นเหตุผลที่จะมาขับไล่นายกในเรื่องการบริหารการแก้ไขปัญหาเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้าล้มเหลวไม่ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทุกวันเนี่ย คุณบอกนายกไม่ได้ทำอะไร นายกไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วคุณดูที่ การเยียวยารักษาเนี่ย ถ้าคุณไม่หูหนวกตาบอดนะไม่ปิดหูปิดตาตัวเองก็เห็นอยู่แล้วว่าเขามีความพยายามที่จะแก้ไข จะช้าหรือเร็วมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ตามเหตุปัจจัยตามสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ เหตุผลที่บอกว่าใกล้นายกเนี่ย ถือว่าเป็น ใช้ไม่ได้แล้วคุณจะมาอ้างว่า คุณกำลังไขว่คว้าหาประชาธิปไตยประชาธิปไตยบ้าบอคอแตก นะ อันนั้นมันคือเผด็จการทางความคิด อันนั้นคืออัตตาธิปไตย อันนั้นคือปนาธิปคณาธิปไตยเป็นไปตามอำเภอใจ เป็นไปตามเป็นไปตามไอ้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 สินจ้างรางวัล <coughs> เป็นไปตามผลประโยชน์ อ่าเป็นไปตามพรรคพวกของคุณ เพราะฉะนั้นนี่ ทุกวันที่ประเทศไทยเนี่ย ความจริงแล้วเป็นประเทศที่ดีที่สุดเนี่ยเรียกว่าระดับต้นๆของโลก แต่พวกคุณเนี่ยนะไอ้พวกเด็กอม อมตีน นะไอ้เด็กเมื่อวันซืนเนี่ย ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดตัวเองเอ่อ เลอเลิศประเสริฐศรีเนี่ยไอ้พวกครูบาอาจารย์ไอ้สมองถอยเนี่ย ถามว่า มีสมองคิดได้หรือเปล่า ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันสิ่งที่ถูกหรือ